สวัสดีชาวเซเว่นไนท์เกาหลีทุกคนครับ พบกับผมวอเตอร์เซเว่นวันนี้ <laughs> เราก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่ครับ ก็ไม่มีอะไร มากมายเท่าไหร่เนาะอัปเดตครั้งนี้ หลักๆคือก็มารีวิวนาจาอเวกเนาะ สำหรับนาจาอเวกนี่ก็ <laughs> ผมมีเวล30นะ เราไปดูกันว่าน่าใช้ไหมตัวนี้ โอเค อันนี้คือชุด costume ครับ <laughs> เราไป อันเก่าก็ไม่มีอะไรมากครับงั้นเราไป awake กันเลยดีกว่า ก่อนอื่นต้องถอดออกจากทีมก่อนครับ โอเค อยู่ไหนละ บาย เป็นตัวธรรมดานะครับ ใช้ทั้งหมด 300 ครับ 300 หิน awake นะ ไปเลย ฮะ เหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับ ดูตัวเล็กกระทัดรัด ดีครับ ร่างนี้ แต่น้องหนูเหมือนจะแบนไปนะ <laughs> หรือว่าไม่มีนมเลย ช่างครับ เขายังเป็นเด็กอยู่นะครับ นาจา ต้องเข้าใจ เราดูที่ passive กันก่อนครับ passive ก็คือเพิ่ม พลังป้องกันให้ทีม 50% ครับ แบบอุนคิโอล่า อีวาลูดี้ครับ แล้วก็ได้รับ damage ลดลงครับ 50% แล้วสะท้อนกลับไปครับ การโจมตีปกติ ไม่มีโอกาสดิ การโจมตีปกติลดเกจ awake ของศัตรูครับ ลง 10% ครับ เวลาตีติด speed ติดเคาน์เตอร์ครับ ตัวนี้ก็ <laughs> มันยังไงไม่รู้ มันไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนครับ จะถึกหรือเปล่า แต่ถึก <laughs> ทำไมต้องเป็นตัวเคาน์เตอร์ เนาะ เอาไปที่ skill ต่อไปครับ เป็น skill ที่1ครับ skill ที่1ก็คือ โจมตี2เป้าหมายครับ เล็งตัวที่ def เยอะที่สุดก็คือตัวที่อยู่ข้างหน้านั่นแหละครับ 70% ครับ ทะลุ buff และก็ติด critical 100% ครับ skill นี้ก็ <laughs> แรงอยู่นะ แล้วก็ติดคี100ด้วยครับ เป็นใน arena ไม่รู้ว่าจะ ยิง spike ดอกเดียวเลือดเหลือ1หรือเปล่านะ ถ้าเวล40แล้ว ก็คงต้องรอดูกันต่อไปครับ skill ต่อไปครับ โจมตี 170% ครับ 5 เป้าหมาย แล้วก็ เร่ง buff effect 2 turn แค่นี้แหละครับ <laughs> น่าจะแค่นี้ อันนี้ไม่ได้ดูนะจำเอามาจากอันเก่าครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหรือเปล่า ที่ skill Awake ครับ skill Awake นี่ก็ โจมตี 5 เป้าหมายครับ แล้วก็ทะลุเฮ้ยไม่ใช่ทะลุ buff ครับ เป็น fix damage 1,500ครับ และก็ลดเกราะศัตรูลง 60% 3 turn ครับ ไอ้ลดเกราะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะทับหรือเปล่านะ ถ้าไม่ทับนี่ก็คือดีมากเลยครับ ถ้าเป็น MP5 นะ แบบไม่ทับก็จะเป็นลดเกิน100อะ แต่ผมว่ามันคงน่าทับแหละ skill ก็เหมือนเดิมครับ ก็ไปดู เนี่ยครับ อันนี้คือท่าทะลุ buff ครับ cri 100แต่ทำไมโดนปูกิมันไม่ทะลุอ่ะลืมไป skill นี้มีเปลี่ยน formation ด้วยครับ ผมก็ลืมบอก มี5เป้าหมายครับ แล้วก็เปลี่ยน formation ด้วย skill Awake ครับ fix 1,500ครับ5เป้าหมายครับ แล้วก็ลด def ของศัตรูลง น่าจะเป็นลดพลังโจมตีน่าจะดีกว่า ไม่น่าลด def เลย เหมือนจะเอามาช่วยทีมถึกก็ยังไงไม่รู้ครับ ทีมถึกมันไม่ต้องลดป้องกันก็ได้ <laughs> อ่ะ ก็มีประมาณนี้แหละครับ ส่วนของเหรอ ของที่แนะนำให้ใส่ไปไหนละ ไปไหนละอีหนู awake แล้วขึ้นบนเลยเหรอ นางหายไปแล้วครับ อาวุธที่แนะนำให้ใส่ก็น่าจะเป็นใส่เป็นอาวุธ2 speed แล้วกันนะครับ เกราะก็2เลือดแหละ ใครจะไปใส่เคาน์เตอร์โดนยอนฮีตีตายดิ Gem ก็เป็นพวก cri damage เนาะ cri damage แล้วก็ โฟกัสหรือไม่ก็ใส่บล็อกไปด้วยอันหนึ่งโอเคครับ ก็ประมาณนี้ หรือจะใส่เคาน์เตอร์เศษๆไปอันหนึ่งก็ได้ครับ ไว้ตี เกดิอุสครับ <laughs> อ่ะก็มีประมาณนี้แหละนาจา อ่ะรับ quest ก่อนครับ อันต่อไปก็เป็นพวก quest อันนี้ครับ อีเวนต์อันนี้น่าจะแจกตัวนาจาเนาะ อันแรกเลยคือผมทำเสร็จไปแล้วอันนึงผมก็งงๆอยู่ อันแรกเนี่ย คือ <laughs> ลง arena 5ครั้งครับ อันที่2ก็ลง arena เป็นเพิ่มเป็น10ครั้ง อันที่3ก็ลง arena 15ครั้ง อันต่อไปก็ชนะ arena 5ครั้งครับ แล้วก็อันสุดท้าย เก็บค่าชื่อเสียงครับ <laughs> ค่าชื่อเสียงครบ30อัน ก็ครบแล้ว อันนี้คือไม่ยากครับ มีแต่ทำ arena อย่างเดียว ต่อไป ก็ มี ไม่ใช่อันนี้ดิชุดคอร์สครับ ชุด costume ใหม่ มาขายเยอะแยะเลยครับ ชุด costume ก็นี่ครับพวกนี้ เขามาขายใหม่ครับ <laughs> ก็ผมเสียดายผมไม่มี part เหลือแล้วอยากได้ชุดน็อกลุกชานมากโอเคครับก็มีหลายตัวครับเนี่ยอย่างเช่นชุดลีพวกเนี้ยก็มาขายครับ ชุด เนี่ยกลับมาขายอีกครับแต่หลายๆคนคงมีแล้วแหละไหนนะ ไม่ใช่ดิ ของไอเลเซียชุดที่เป็นแสงๆนี่ครับสวยงามครับ นี่ครับ ชุดนี้แต่ผมซื้อไปแล้วเนาะ ชุดนี้มีเวลาหาบี้มีเวลาซื้ออยู่2 อาทิตย์นะครับแล้วก็ เป็นพวกคอร์สไฟของพวกจักรพรรดิ คอร์สไฟของพวกจักรพรรดิอ้าวไม่ขายนี่นะ ไม่ขายครับ แล้วก็ชุดคอร์สกิลครับลด 50% ครับ แค่นี้แหละอย่างอื่นไม่ได้ลดนะลดแค่ชุดคอร์สกิลที่ต้องใช้ประตูกิลซื้อนะครับ อย่างอื่นก็ราคาเดิมครับที่แรกก็ดีใจนึกว่ามันจะลดหมด หมดแล้วครับกิจกรรมไม่มีอะไรแล้ว มีเพิ่มอุปกรณ์ delicate มาใหม่ด้วยครับแต่ถ้าบอกไปก็คง จำกันไม่ได้หรอกเนาะก็เดี๋ยวไปศึกษาเอาแล้วกัน ส่วนของนาจาก็ เวลาใส่ ไปไหนละนาจา เวลาใส่ Dedicate Off 3 นะครับของนาจา skill 1ไอ้ skill 2 เป้าอ่ะก็ลดเกรด Awake ศัตรูลง 60% ครับก็ เอาไว้ตี เกดิอูดได้นะตัวเนี้ย ถ้าดีๆอ่ะ ไปไหนแล้ว นี่ครับ เอาไว้ตีเกดิอูดได้ โอเคผมก็จะไปปั้นให้สัก40เวล40บวก10ครับเจ้าจะเอาไปลอง PVP ดู จะ work ไหม คงไม่น่า work อะดูแล้ว เนี่ยขนาดอีวานมีโล่ยังตายง่ายเลยไอ้ตัวเนี้ยไม่มีโล่ด้วยมันจะอยู่ได้อะเป็นสายสมดุลด้วยครับไม่ใช่ธาตุดิน โอเคครับก็ ประมาณนี้แหละ PVP สักตาครับแหม <laughs> เขาว่ากันว่าปรับ PVP ใหม่ครับไปลองดูหน่อย โอเคไปเลยเดี๋ยวชนะไหม ทีมก็เหมือนเดิมครับ ชุดมาขายเยอะแยะเลยครับมีพวก ของ พวกชุดเวล3ก็มีครับลองไปหาเลือกดูแล้วกัน เสียดายครับตังหมด อุนกีล่าโดนไปครึ่งหลอดครับขนาดอุนยังโดนไปครึ่งหลอดอะ ลด damage ที่ได้รับ ลด damage ที่ได้รับเก็บ 10% ครับ <laughs> ไอ้นาจาลดแค่ 50% มันจะไปยืนได้ไง <laughs> คิดจะเอามาแทนอุนคง ไม่มีทางครับ เทโอทำไมถึงเร่ง turn น่ะทำไมไม่ทะลุ buff ไอ้นั่นจะตายแล้ว นั่นไงครับโอ้โคตรสวยเลย โอ้โหโดนเร่ง turn น่ะ ฮะ ตายครับโดนเคาน์เตอร์ ช่วยทำตัวลดเคาน์เตอร์มาหน่อยได้ไหมเบื่อยอนฮีมากครับดูดิ ลาบข้าวครับเกมนี้ โอเคครับ แอบครับภาษาบ้านผมเรียกว่าแอบครับโดนแบบไม่ได้ไอครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าเป็นไรฝากติดตามไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบายสวัสดีครับ